พลังของคำพูดเนี่ยมีผลอย่างมากเลยนะครับ มีผลยังไงใช่ไหม เวลาที่เราอยากจะเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้อะ เรากล้าไหมล่ะ เราพบว่ามันมีอะไรบางอย่างติดค้างอยู่ในหัวเรา ไม่ว่าจะเป็นคำพูดอะไรก็ตาม จากคนรอบตัวเรา เชื่อป่ะ นั่นน่ะคือสาเหตุหลักเลยนะว่าทำไมเราไม่กล้าเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าเลย และหนักสุดคืออะไรรู้ไหมครับ หนักสุดเลยก็คือคำพูดของตัวเราเอง เราพูดกับตัวเองว่าไงอ่ะ ว่าโอ้ฉันเนี่ยไม่ดีเลย โอ้ฉันเลี้ยงไม่เก่งเลย ทำไมฉันเป็นแบบนี้ ถ้าฉันเลี้ยง หลบคู่ต่อสู้ ฉันต้องเจออย่างนี้แน่คือนอกป่ะ ไม่ว่าเราจะพูดอะไรก็ตามอ่ะ มันส่งเสริมให้เรากล้าเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้หรือเปล่า มันมีไหม ความรู้สึกและคำพูดที่เราพูดกับตัวเองว่า ฉันทำได้ ฉันเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้แน่ การเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้นี่ง่ายจริงๆ ฉันชอบมากๆ มาเลย รุมแย่งเข้ามาดิ100 คนก็มาดิ1,000 คนเข้ามาเลย เข้ามา นี่คือการพิสูจน์เลยนะครับว่าการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้อ่ะมันยากอย่างที่เราคิดไว้ในหัวของเราตลอดชีวิตหรือเปล่า ที่ผมต้องพูดแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะผมไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลาทั้งชีวิตไปกับคำพูดของใครบางคน ที่คอยปิดกั้นขวางกั้นเหนี่ยวรั้งความสามารถที่แท้จริงของเราอ่ะ ทุกคนลืมแล้วเหรอ ตอนที่เราเล่นบอลครั้งแรกอ่ะ เราเล่นบอลเพื่ออะไรอ่ะ เราเล่นบอลเพราะอะไรอ่ะ มันสนุก มันมีความสุข มันมีรอยยิ้มถูกป่ะ เราไม่สนด้วยซ้ำว่าจะแพ้หรือชนะ เราไม่สนด้วยซ้ำว่าจะพลาดหรือไม่พลาดอ่ะ เราสนแค่ว่าเราได้แค่วิ่งกับลูกบอลในสนามหญ้าได้เตะมันน่ะ ได้เตะลูกบอลน่ะ นอกจากเรื่องทิศทางแปดทิศทางแล้วอ่ะ นี่ก็คือสิ่งที่นักฟุตบอลหลายคนตามหาทั้งชีวิต เชื่อไหมว่านักฟุตบอลหลายๆคนน่ะ เขาไม่ได้ตามหาชัยชนะหรอก เขาตามหาความภาคภูมิใจในตัวเอง ความรู้สึกดีที่เขาได้เล่นบอล ความรู้สึกที่ว่าจะมีคนชื่นชมเขา และผมเชื่อว่าเป้าหมายของหลายๆคนมันใหญ่กว่านั้นน่ะ มันใหญ่กว่าคำว่าเล่นบอลน่ะ ได้เล่นสโมสรอาชีพไหม ติดทีมชาติไหม เอาชนะระดับเอเชียระดับโลกพาไทยไปบนโลก หรือได้แชมป์อะไรก็ตาม การที่จะไปถึงตรงนั้นได้ จิตใจต้องเป็นยังไงล่ะ จิตใจเราต้องสูงถึงขั้นที่ว่าไม่ว่าเราจะเจอคู่ต่อสู้แบบไหน แล้วก็พร้อมที่จะเอาชนะและไล่ล่า และชอบด้วย ชอบที่จะเจอคู่ต่อสู้เก่งๆแบบนั้น โอ้คู่ต่อสู้เก่งมากเลย ชอบจริงเลย โหนักบอลสโมสรอะไรมาเลย อยากจะเลี้ยงหลบจะแตะลอดขาให้เลย นอกป่ะ และทั้งหมดนี้นะครับ คือพลังของคำพูด พลังของคำพูดเนี่ยมันดีมากๆและยิ่งใหญ่มากๆแต่เราเป็นไงครับ เราโดนพลังของคำพูดของใครบางคนใครหลายๆคนเล่นงานเรา และมันฝังอยู่ในจิตใจเรา นอกว่า เราสามารถแก้คืนโดยการพูดในสิ่งที่ดีกับเรา สิ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็มีแรงที่อยากจะเล่นบอล สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยทุกคนบอกว่าอ๋อใส่อารมณ์รุนแรงหรือว่าแบบ อินมากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะสลายพลังงานคำพูดของ หลายๆคนน่ะ ที่โดนมา ทุกคนจำไว้เลยนะครับ จำไว้เลยนะ ท่องไว้เลยว่าการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้คือสิ่งที่ทำได้และไม่ผิดกติกา มีไหมเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้แล้วโดนใบแดงอ่ะ ถ้าไม่ใช่แบบเลี้ยงหลบแล้วไปเตะเขาอย่างเงี้ย นอกป่ะ เพราะถ้าเกิดเราไม่กล้าเลี้ยงหลบหรือใครบอกไม่ให้เราเลี้ยงหลบแล้วเราจะฝึกเลี้ยงหลบไปทำไมอ่ะ แน่นอนนะว่ามีคำพูดแน่ๆนะแบบอ๋อเล่นเมื่อทีม การเล่นเป็นทีมจะทำให้เราได้แชมป์จะอย่างนี้อย่างนี้ แล้วเราเห็นกี่ทีมแล้วอ่ะที่เล่นเป็นทีมอ่ะแต่ก็ไม่ได้แชมป์อ่ะ แล้วเราก็จะเห็นทีมหลายๆทีมใช่ไหมที่แบบมีผู้เล่นที่เลี้ยงบอลเก่งๆแล้วได้แชมป์แบบง่ายๆอ่ะ แล้วทำไมเขาไม่ห้ามเมสซี่ห้ามเลี้ยงบอลล่ะ แล้วทำไมเราแบบทั้งโลกแบบชื่นชมเมสซี่โอ้ชื่นชอบอยากเห็นเมสซี่เลี้ยงบอลเลี้ยงไปเลยโอ้โหลุยไปเลยโอ้เหลืออะไรชนาธิปอย่างเงี้ยชนาธิปโอ้เลี้ยงไปเลยชนาธิปลุยไปเลย คือนอกป่ะ เชื่อป่ะถ้าผมเป็นโค้ชให้กับทุกๆคนน่ะแล้วผมบอกเลยนะว่าเฮ้ยเลี้ยงเลยเอาเลยเอาเลยน้องเลี้ยงเลย สุดยอดนี่แหละเลี้ยงหลบไปเลย 2-3 คนสุดยอดมากๆเอาพลาดไม่เป็นไรเอาไหมเอาไหมเลี้ยงหลบไหม ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างอ่ะ ลองแบบมองรอบตัวไว้หาจังหวะให้ดีฮะหลอกล่อคู่ต่อสู้โชว์ท่าหลอกหน่อยอย่างเงี้ย เราอยากอยู่กับ ทีมอยู่กับเพื่อนอยู่กับโค้ชที่พูดแบบนี้กับเราหรือเปล่านะครับ หลายคนกลัวพลาดใช่ไหมล่ะแบบโอ้พี่ผมกล้าเลี้ยงหลบผมอย่างนั้นอย่างนี้แต่ผมกลัวพลาดหรือผมทำพลาดบ่อยเป็นไงเราก็ไปพัฒนาความสามารถให้ดีขึ้นให้เร็วขึ้นให้เก่งขึ้นให้คล่องขึ้นเลี้ยงหลบกลวยฝึกสเต็ปเท้านู่นนี่นั่น เสียบอลก็ไล่บอลคืนได้บอลปุ๊บมาเลี้ยงหลบใหม่ก็แค่นั้นนะครับ เชื่อป่ะถ้าฟุตบอลคือกีฬาที่ เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้อ่ะที่แบบมีหัวข้อหลักคือการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้อ่ะถ้าฟุตบอลคือกีฬาที่แบบใครก็ตามที่ได้บอลต้องเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยทุกอย่างและมุมมองจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับทุกคนจะสรรเสริญทุกคนจะแบบ สนับสนุนให้นักบอลเลี้ยงบอลเชื่อป่ะถ้าเป๊ปกวาร์ดิโอล่าหรือว่าแบบโค้ชระดับโลกบอกนะว่านักฟุตบอลที่เลี้ยงบอลเก่งนักฟุตบอลที่เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้คือนักฟุตบอลระดับโลกเราพร้อมที่จะ อะไรดึงมาร่วมทีมแมนซิตี้ <laughs> คือนอกป่ะเป็นไงครับทั้งโลก หรือโค้ชเราก็ได้แบบอ๋อ เป๊ปกวาร์ดิโอลาบอกอย่างนั้นนี่งั้น พวกเรามาเลี้ยงหลบกันเถอะ เย้ ทุกคนต่างเลี้ยงหลบทุกคนต่างมีอะไรมีแบบฝึกเลี้ยงหลบกันเกลื่อนกลาดแล้วแบบแล้วไอ้ที่แบบ ความคิดที่ว่าการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้คือสิ่งที่ไม่ดีคือแบบอย่าเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้อย่าเลี้ยงเยอะนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะโดนอย่างนั้นอย่างนี้เป็นไงครับ มันหายไปไหนอ่ะ มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับมันเป็นเรื่องของการจัดการความเสี่ยง คือการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้มันก็มีโอกาสเสียบอลแต่ถ้าเราทำให้ดีล่ะถ้าเราฝึกอย่างดีล่ะ ถ้าเราพัฒนาให้เหนือกว่าคนอื่นล่ะ มันก็เป็นทางเลือกที่ดีที่จะทำให้เรายิงประตูได้ เอาตัวรอดได้ได้รับชัยชนะถูกปะ และที่สำคัญนะครับเราก็จะรู้สึกสนุกมีความสุขที่ได้เล่นบอลด้วย โอเคนะครับดังนั้นนะครับใครที่ไม่กล้าเลี้ยงบอล มีปัญหาในการเลี้ยงบอลอย่างเงี้ย ได้เวลาที่เราจะมีความสุขกับการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้แล้วนะครับ